อะไรคือปรัชญาการเมือง วันนี้ครับเราจะมาอธิบายกันว่า ปรัชญาการเมืองมาจากไหน มันคืออะไรกันแน่ ปรัชญาการเมืองต่างจากปรัชญาธรรมดายังไง เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาอธิบายง่ายๆให้ฟังกันเลยครับ ก่อนที่จะเข้ารายการครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Demo Channel ด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เรามาเริ่มด้วยวิชารัฐศาสตร์ เรามาเริ่มกันด้วยวิชารัฐศาสตร์ว่าด้วยปรัชญาการเมืองครับเป็นสาขาหนึ่งในวิชารัฐศาสตร์ซึ่งปรัชญาการเมืองเนี่ย น่าจะเป็นวิชาที่เก่าแก่ที่สุดเนื่องจากเป็นวิชาที่เกิดขึ้นก่อนศตวรรษที่5ครับ โดยก่อนคริสตกาลนั้นนะครับทางตะวันตกนะครับตามบันทึกที่ คาบสมุทรเพโลพอนิซุสนะครับหรือถ้าหากปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นแถบ ประเทศกรีกครับ ซึ่งจุดเริ่มต้นของปรัชญาการเมืองเนี่ยเกิดขึ้นในนครรัฐที่ชื่อว่าเอเธนั่นเอง ใครที่อยากจะรู้นะครับแล้วก็เข้าใจเรื่องปรัชญาการเมืองมากขึ้นเนี่ยก็มักจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของยุคกรีกโบราณด้วยนะครับ นิยามของวิชาปรัชญาการเมืองเนี่ยเรียกว่าเป็นกระบวนการสะท้อนความคิดทางปรัชญาว่าด้วยชีวิต สังคม รัฐแล้วก็การปกครองครับ โดยการเมืองในทางรัฐศาสตร์เนี่ยที่เป็นส่วนหนึ่งของสังคมศาสตร์นะครับ ได้กำหนดมุมมองของผู้คนให้มองเห็น และเข้าใจทางสังคม ปรัชญาการเมืองนะครับอาจจะมองได้2หลักก็คือระดับที่แคบที่สุดนะครับก็คือรัฐบาล ซึ่งสามารถแยกออกได้ตามกระบวนการของรัฐนะครับที่สามารถ มีการจัดการ มีการปกครองการดูแลประชาชนครับโดยปรัชญาการเมืองนะครับอาจจะนำไปสู่ในการอธิบายสิ่งต่างๆที่รัฐบาลเนี่ย สามารถกำหนดให้กับผู้อยู่ใต้การปกครองได้ครับและอันดับที่2ครับก็คือระดับที่กว้างที่สุดครับ ก็คือความสัมพันธ์ในสังคมนั่นเองเช่นความอิสระ ความยุติธรรมในสังคมหรือว่าความรัก ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะใช้ในการเรียนรู้เกี่ยวกับปรัชญาการเมือง สำหรับปรัชญาการเมืองมีทฤษฎีทั้งหมด4ด้านครับ ซึ่ง4ด้านนี้ใช้ในการแสวงหาความรู้ในวิถีทางเดียวกันกับการหาความรู้ในวิชาปรัชญาก็คือภววิทยาของความรู้คือการศึกษาว่าด้วยสรรพสิ่งนั้นคืออะไร ญาณวิทยาของความรู้ก็คือ การศึกษาว่าด้วยสรรพสิ่งนั้นถูกรับรู้ยังไง ตรรกะของความรู้คือการศึกษาว่าด้วยสรรพสิ่งนั้นถูกให้เหตุผลว่ายังไง นะครับ และสุดท้ายครับก็คือจริยศาสตร์ความรู้นะครับก็คือการศึกษาคุณค่า ความเหมาะสมความคู่ควร หรือวิธีปฏิบัติของสรรพสิ่งในการบรรลุเป้าหมายในนั้นครับซึ่งสำหรับปรัชญาการเมืองเนี่ยก็จะอาจสับสนแล้วก็งุนงงนะครับว่าปรัชญาการเมืองกับทฤษฎีการเมืองเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง ผมขอบอกเป็นพอยต์สั้นๆแล้วก็ง่ายๆนะครับคือทฤษฎีการเมืองเนี่ยจะเป็นความรู้ในเชิงนามธรรมมากกว่าเพราะว่า ปรัชญาการเมืองเนี่ยมันจะเป็นมโนภาพอุดมคติ อุดมการณ์มากกว่าการนำหลักคิดมาใช้ในชีวิตประจำวันครับเรามาอธิบายประเภทของปรัชญาการเมืองเนาะเราสามารถแบ่งออกได้เป็น3ประเภทนะครับถ้าหากใครเนี่ยต้องการอยากจะศึกษาแล้วก็อยากจะเรียนรู้นะครับก็คือ 1. ปรัชญาการเมืองคลาสสิกครับโดยหลายๆคนก็จะรู้จักแล้วก็มีคนที่สำคัญมากมายนะครับก็คือโสเครติส เพลโต อริสโตเติล แล้วก็คนอื่นๆครับโดยคอนเซปต์นะครับจะเป็นเรื่องราวของการดำรงอยู่ของชีวิต พัฒนาชุมชนขนาดเล็กให้มีความเจริญก้าวหน้าในการปกครองตนเอง มีเศรษฐกิจที่พึ่งพาตนเองได้ครับ ต่อมาครับปรัชญาการเมืองสมัยใหม่ มีใครรู้จักมาเคียวเวลลี่มั้งครับ เป็นผู้ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาของปรัชญาการเมืองสมัยใหม่นั่นเอง ที่เขาเขียนหนังสือที่ชื่อว่า The Prince นะครับที่ถูกศาสนาจักรขึ้นบัญชีดำนะครับผม ก็สามารถลองไปหาอ่านได้นะครับ ในข้อที่3ครับ ก็คือปรัชญาการเมืองในปัจจุบันครับ เนาะทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นการแยกในแต่ละยุคแต่ละสมัยนะครับซึ่งสำหรับปรัชญาการเมืองในปัจจุบันเนี่ยก็จะค่อนข้างได้รับความสนใจน้อยลงเอามากๆเลย เพราะว่ามีการ merge นะครับความรู้นะครับทางสังคมแล้วก็วิทยาศาสตร์เข้าด้วยกัน และความ รู้ทางสังคมเนี่ยก็จะมีความที่จะสามารถเชื่อมโยงทางวิทยาศาสตร์ได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วก็สำหรับบางอย่างนะครับที่ไม่สามารถใช้กฎเกณฑ์ทางวิทยาศาสตร์เช่น การให้วิทยาศาสตร์อธิบายในส่วนของความดี ความกล้าความยุติธรรมซึ่งมีหลักเกณฑ์ที่ไม่ตายตัวแล้วก็แน่นอนครับแล้วก็ไม่สามารถพิสูจน์ให้เห็นได้ว่าตามหลักวิทยาศาสตร์นั่นเองเนี่ยไม่สามารถ กำหนดได้ว่าคนนั้นเป็นคนดี คนนั้นเป็นคนเลว หรือคนนั้นเป็นคนกล้า คนนั้นเป็นคนไม่กล้า หรือความยุติธรรมของแต่ละคนอยู่ตรงไหน ความยุติธรรมที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยมีจริงไหมนะครับ ก็ เนี่ยครับก็คือการแบ่งแยกนะครับเป็น ประเภทของปรัชญานะครับ โดยแบ่งเป็นตามยุคตามสมัยนั่นเองนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ขอขอบคุณนะครับทุกคนนะครับที่มาฟังจนถึงตอนนี้ฮะ เพราะว่าทุกๆวันเนี่ยเดี๋ยวก็จะมี ในส่วนของเรื่องของราวของปรัชญาการเมืองนะครับมาให้ทุกคนได้รับฟังครับผมถ้าหากใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับช่อง Demo Channel นะครับสำหรับรายการ Hellosophy เนี่ย ก็เป็นรายการเกี่ยวกับปรัชญาการเมืองนะครับทฤษฎีการเมืองแนวคิดต่างๆนะครับของ นักทฤษฎี ทางสังคมเศรษฐกิจ หรือว่าอะไรก็ตามในโลกครับเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังนะครับผม โอเคครับสำหรับนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ